ดวงตำราจีนตามปีนักษัตริย์ ประจำปีพุทธศักราช 2565 คนเกิดปีมะเส็ง ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีมะเส็ง คนเกิดปีมะเส็งเป็นคนฉลาด มีสติปัญญาความสามารถดี ทะเยอทะยาน ปรับตัวเข้าได้กับทุกสถานการณ์ มีความสามารถสูง รักใครรักจริง ไม่ค่อยเจ้าชู้ แต่ค่อนข้างรักแรง เกลียดแรง รู้จักวางแผนและอดทน มีจิตวิทยา เป็นคนมีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ สามารถเข้ากับคนอื่นได้ง่าย จิตใจดี มีเมตตา ภายนอกดูเคร่งขรึม เรียบร้อย แต่เป็นคนน้ำนิ่งไหลลึก ชอบเรียนรู้ในทุกสิ่งทุกอย่าง อาชีพที่ถูกโฉลก เนื่องจากคนที่เกิดปีมะเส็งเป็นบุคคลธาตุไฟ จึงควรทำอาชีพที่เกี่ยวกับไฟ เช่น เปิดร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้า ร้านอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น วิทยุ โทรทัศน์ หรือขายเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ เปิดร้านขายแก๊ส ปั๊มน้ำมัน หรือประกอบอาชีพที่ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว เช่น เป็นนักพูด นักวิจารณ์ ผู้พิพากษา อัยการ ครูบาอาจารย์ นักเขียน นักการเมือง นักหนังสือพิมพ์ ช่างเสริมสวย ช่างภาพ ช่างแต่งหน้า นายแบบนางแบบ หรือจะขายต้นไม้ประดิษฐ์ ต้นไม้ ดอกไม้เทียม หรือเป็นหมอดูในแขนงต่างๆ ทหาร ตำรวจ ก็ล้วนแต่เป็นอาชีพที่เหมาะสมกับผู้ที่เกิดในปีมะเส็งทั้งสิ้น คนเกิดปีมะเส็ง ธาตุน้ำ หรืองูทุ่งหญ้า สำหรับผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปีพุทธศักราช 2556 อายุ 9 ปี และผู้ที่เกิดปีมะเส็งในปีพุทธศักราช 2496 อายุ 69 ปี ดวงชะตาโดยรวม สำหรับเจ้าชะตาอาวุโส ดาวพระเคราะห์ที่โคจรเข้าสู่เรือนชะตาของคุณในปีนี้ คือดาวคุณธรรมวารี ในปีนี้เป็นเพราะดวงชะตาชงไทสวย จึงทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน ดังนั้นสิ่งที่ควรทำในปีนี้ คือทำจิตใจให้สบาย ห้ามยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาของผู้อื่น และอย่าไปว่ากล่าวตำหนิลูกๆหลานๆ ให้ปล่อยวางเรื่องบางเรื่องลง จะมีส่วนช่วยให้จิตใจของคุณรู้สึกสบายขึ้น มีสิ่งที่คุณควรระวังอีกประการหนึ่ง คือปัญหาด้านสุขภาพที่จะทำให้คุณต้องเสียทรัพย์ในการรักษาเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดเมื่อยตามข้อต่อต่างๆ หรือมักมีอาการเป็นตะคริว และระวังโรคภัยซ่อนเร้น ดังนั้นคุณควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ควรออกกำลังกายเบาๆ และหมั่นพบแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพเป็นระยะ นอกจากนี้ต้นปีควรหาโอกาสไหว้พระไหว้เจ้า และไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอีย จะช่วยคุ้มครองดวงชะตาให้มีความสุข พ้นจากโรคภัยเบียดเบียน และแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆ สำหรับเจ้าชะตาวัยเยาว์ เนื่องจากดาวที่โคจรเข้ามาแผ่อิทธิพล ส่งผลในปีนี้คือดาวข้ามฟ้า ปีนี้จึงควรระวังเพื่อนบางคนชักชวนให้เสีย อาทิ เล่นเกมทั้งวัน ซึ่งหากมากเกินไปจะไม่ดีต่อทั้งการเรียนและสุขภาพ นอกจากนี้ควรระวังระหว่างการทำกิจกรรมภายนอก อาจจะหกล้มได้รับบาดเจ็บเป็นเหตุให้เสียทรัพย์ ช่วงต้นปี ผู้ปกครองควรพาไปไหว้เทพเจ้าไท้สวยเอีย เพื่อขอพรให้ท่านช่วยคุ้มครองให้รอดพ้นจากเคราะห์ภัย ด้านการงาน แนวโน้มการงานการค้าสำหรับผู้อาวุโสในปีนี้ถือว่าดีพอใช้ ในความรับผิดชอบจะปรากฏปัญหาน้อย และสามารถที่จะรับมือแก้ไขได้ ทั้งยังมีคนรอบข้างให้การช่วยเหลือด้วยดี แต่ในช่วงเดือน3จีน 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม ต้องระวังเรื่องการลงนามในเอกสารสัญญา อย่าเห็นแก่คนใกล้ชิดแนะนำ แต่คุณควรตรวจดูข้อสัญญาปลีกย่อยให้ละเอียด เพื่อจะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลัง การร่วมงานหรือลงทุนต่างๆในปีนี้ คุณควรวิเคราะห์ให้ดีก่อนลงทุน อย่าหลงฟังคำหวานล้อม เชื่อตามคำชักจูงง่ายๆ มีสิทธิ์เสียหาย เจ็บตัว อย่างไรก็ดี คุณควรหลีกเลี่ยงในช่วง เดือน 3 จีน 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม ปี 2566 ระวังกับดักความโลภที่จะพาคุณดิ่งลงเหว หรืออาจจะเกิดการทุจริตทางบัญชีได้ สำหรับเจ้าชะตาวัยเด็ก ปีนี้ควรจะขยันเพิ่มความสนใจในบทเรียนมากขึ้น อย่าหลงติดเกม หรือชอบเล่นมากเกินไป หากมีความตั้งใจจริง ปีนี้คุณจะมีความก้าวหน้ามาก โดยเดือนที่ดีในเรื่องการงานและการเรียนสำหรับเจ้าชะตาทั้งสองวัย ได้แก่ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 4 เมษายน เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 5 มิถุนายน เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน ด้านโชคลาภ ดวงการเงินต้นร้าย ปลายดี ช่วงต้นปีอาจต้องเหนื่อยยากกว่าจะได้มา แต่ปลายปีจะคล่องตัวมากขึ้น กระแสเงินสดรับไหลเข้าทั้งทางตรงและจากทางลาภลอย แต่หากได้มาแล้ว คุณไม่จัดสรรแบ่งไว้เก็บออมและลงทุน ก็มีโอกาสที่จะไม่เหลือ ทั้งต้องระวังรายจ่ายปัจจุบันที่จะทำให้สภาพคล่องของคุณหดหาย และจะมีเหตุให้เสียทรัพย์ โดยเฉพาะในช่วง เดือน 3 จีน 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม ปี 2566 ที่คุณไม่ควรให้บุคคลใกล้ชิดกู้ยืมเงิน หรือทำการเซ็นค้ำประกันใดๆ เพราะมีโอกาสหนี้สูญและยังต้องชดใช้แทนผู้อื่น สำหรับเดือนที่การเงินของคุณจะราบรื่นคล่องตัวดี ได้แก่ เดือน 2 จีน 5 มีนาคม ถึง 4 เมษายน เดือน 4 จีน 5 พฤษภาคม ถึง 5 มิถุนายน เดือน 6 จีน 7 กรกฎาคม ถึง 6 สิงหาคม และเดือน 7 จีน 7 สิงหาคม ถึง 6 กันยายน ด้านครอบครัว ปีนี้ชะตาด้านครอบครัวของคุณไม่ค่อยดีนัก จะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นกับคนในบ้าน ด้านเจ้าชะตาอาวุโส ให้ระวังคำพูดของคุณที่อาจจะทำให้เด็กๆหมดความเกรงใจ ดังนั้นทางที่ดี คุณควรวางตัวเป็นที่ปรึกษา คอยให้คำแนะนำและให้ศีลให้พรยามที่เขามาหา ไม่ควรใช้อารมณ์ของตนเองเป็นใหญ่ และควรหลีกเลี่ยงการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของลูกหลานจะดีกว่า โดยเฉพาะในช่วงเดือน3จีน 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน8จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม เดือน9จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม ปี 2566 นอกจากนี้คุณต้องระวังสมาชิกในบ้านหรือบริวารเกิดเหตุขัดแย้งทะเลาะวิวาทกับคนนอกบ้าน ระวังทรัพย์สินมีค่าสูญหายหรือถูกลักขโมย ในส่วนของญาติมิตรเพื่อนฝูง ปีนี้ดีพอใช้ คุณจะได้รับการเกื้อหนุน และจะมีโอกาสพบปะร่วมทางท่องเที่ยวกับเพื่อนเก่า อีกทั้งจะมีโอกาสร่วมทำบุญกับคนในครอบครัวหรือลูกหลาน ซึ่งจะช่วยสลายพลังอัปมงคลต่างๆ และความไม่ราบรื่นให้เบาบางลงได้ ด้านความรัก ดวงความรักปีนี้ไม่ค่อยโดดเด่น แต่คุณจะมีปากเสียงกระทบกระทั่งกันบ้างตามประสาลิ้นกับฟัน หากบางเรื่องคุณยอมผ่อนปรนสงบปากสงบคำ ก็จะทำให้อีกฝ่ายลดความรุนแรงลงในไม่ช้า ยามที่คุณหงุดหงิดก็พยายามใช้ขันติ โดยเฉพาะในช่วงเดือน3จีน 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน8จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม เดือน9จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม ปี 2566 ต้องระวังการทะเลาะมีปากเสียงอย่างรุนแรง ทางที่ดีอย่ายุ่งเรื่องของคนอื่น ทั้งต้องระวังปัญหาที่เกิดจากคำพูดของตัวคุณเองไว้ด้วย ด้านสุขภาพ สุขภาพของเจ้าชะตาปีนี้ไม่ราบรื่น โดยเฉพาะผู้อาวุโสจะมีโรคภัยถามหาทั้งเก่าใหม่ ทั้งอาการที่มักเกิดเป็นประจำเกี่ยวกับการปวดหลัง ปวดเอว ปวดคอ และปวดหัวเข่า แต่มีสิ่งที่น่าเป็นห่วง คือต้องระวังโรคภัยที่ซ่อนเร้น ดังนั้นคุณควรหมั่นสังเกตอาการผิดปกติในร่างกายของตนให้ดี หากพบสิ่งผิดปกติ ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คโดยละเอียด เดือนที่ไม่เกื้อหนุน และคุณต้องระวังเรื่องสุขภาพเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือน 3 จีน 5 เมษายน ถึง 4 พฤษภาคม เดือน 8 จีน 7 กันยายน ถึง 7 ตุลาคม เดือน 9 จีน 8 ตุลาคม ถึง 6 พฤศจิกายน และเดือน 11 จีน 7 ธันวาคม ถึง 4 มกราคม ปี 2566 คุณควรหาเวลาไปตรวจร่างกายเป็นระยะ และสิ่งสำคัญ คุณต้องดูแลจิตใจของตัวเองให้สดชื่นแจ่มใสอยู่เสมอ อย่าเครียดในเรื่องที่เกินการควบคุมของคุณ และยังไม่มาถึง ควรพักผ่อนให้เพียงพอ และเข้มงวดต่อการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และไม่ควรยุ่งเรื่องของคนอื่น การปล่อยวางจะช่วยให้สบายใจขึ้นค่ะ สำหรับเด็กควรระวังเวลาเล่น อย่ามองข้ามความปลอดภัย เพราะการหกล้มในบางครั้งอาจจะได้แผลใหญ่กว่าที่คิด ดังนั้นควรจะระมัดระวังตัวเองให้มากค่ะ ตัวเลขมงคลปีนี้ได้แก่ 0 0 8 8 1 5 8 8 6 วัตถุมงคลประจำปีมะเส็งได้แก่ เทพกวนอูประทานโชคทรัพย์ สำหรับบ้านพักอาศัยควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงานควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คุณควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนดหรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู ข้อคิดในปีนี้ 30 ลิขิตฟ้า 70 ลงมือทำ วิธีแก้กรรม หมายถึงการหมั่นสร้างมโนกรรม วจีกรรม กายกรรมในปัจจุบัน สะสมให้ต่อเนื่อง เพื่อให้ลิขิตฟ้าด้านไม่ดีตามติดไม่ทัน